ตั้งใจฟังกันให้ดีนะครับ เชิญคุณครูยิ่งยงเล่าเรื่องผีให้ฟังครับผม
เป็นเรื่องที่
เล่าได้เลยครับ
สมัยเป็นเด็ก อยู่ปสองปสาม อากาศมันจะหนาวเริ่มหนาวหน้าหนาว
ในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยนะ
ครับ
ครับผม
มัน มันปีไอ้ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าอ่ะมัน นั่นแล้ว พอดึกดึก ประมาณสักตีหนึ่งตีสองเนี่ย เสียงม้ามันวิ่งตอนตรงหน้าบ้านนะบ้านผมก็ห่าง จากถนนประมาณสักไม่ถึงร้อยเมตรอะ
อืม
เสียงดังกรุบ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 อย่างกับใครควบม้าเลย
อืม
แล้วก็มีเสียงฮี เสียงม้าร้องอ่ะนะ
อืม ได้ยินช่วงวันไหนวันโกนหรือวันพระหรือตอนนั้นยังไม่ได้สนใจวันครับ
อ่า นั่นแหละ เอ่อวันวัน ก่อนก่อนก่อนนะ ประมาณวันโกน
อืม
แล้วก็มีเสียง คล้ายๆแล้วก็มีแล้วก็มีเสียงคล้ายๆเปรตอะวีดวีดตามมา
อืม
แล้วเมื่อก่อนนี่ผมสังเกตดูบ้านนี้เขาเป็นบ้านที่สงบเงียบกันเขาเขาเขาไม่มีหรอกไอ้เสียงอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ตอนดึกๆมันจะมีเสียง เสียงดังเสียงม้าวิ่งอ่ะเสียงอย่างก็ม้าวิ่งกลับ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 แล้วก็วิ่งตั้งแต่ ป่าช้า
อืม
ตาตั้งแต่วัดอะออกตั้งวัดมาก็ไปเข้าไปหมู่บ้านประมาณสองกิโล
ครับ
เออแล้วผมก็นอนฟังต่อแล้วมันก็วิ่งกลับอีกนะกลับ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 แล้วก็เสียงม้าแล้วก็มีเสียงวีดวีด ผมทำไงรู้ป่ะ ผมเอาผ้านวม คลุมหัว
อืม
ตื่นเช้ามาก็มาเล่าให้แม่ฟังให้คนอื่นฟังเขาก็ได้ยินกัน
ครับ
อืมวันวันโกนวันก่อนวันพระเนี่ยจะเป็นบ่อยๆโดยเฉพาะสิบสี่ค่ำเลยนะ ว่าเขาเรียกวันพระใหญ่วันอะไรจะถึงเนี่ย
อือฮึ อืม
อืม แต่ช่วงนั้นเป็นเด็กเลยกลัวมากเลยกลัวไอ้เรื่องเสียงเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้เสียงที่มาตอนดึกๆเนี่ย ก็มาเล่ากันต่อไปบางทีเอ่อแม่ก็เล่าให้ฟังว่า บางทีมันก็เป็นห่านเป็นเสียงร้องเป็นห่าน
อืม
มี คนเฒ่าคนแก่เขามีวิชาอาคม
ห่านห่านร้องยังไงครับ อะไรอย่างงี้ป่ะครับ
เออนั่นแหละเขาก็ไปแอบดู
ผมลืมลืมไปแล้ว
มันเป็นห่านตัวใหญ่เวลาร้องนะมันจะเอาปากจดดินจดดิน
อืมอืม
แต่นี้คนเขามีวิชาอาคมเนี่ย
ครับ
เขาเห็นตรงไหนเขาก็จะเอา อย่างไง ไอ้หญ้าตรงนั้นน่ะมันมีใช่ไหมเขาก็จะ เขามีวิชาเขาก็จะเอาหญ้ามัดกัน
อืม
เอาหญ้ามัดกันแล้วมันก็มันก็จะ มันก็จะติดอยู่ตรงนั้นตอนตอนเช้าแหละ
ครับ
แล้วเขาก็ไปดู คนเมื่อก่อนเขามีวิชาอาคมมีคาถาที่จับผีได้กันส่วนมากคนแก่สมัยก่อนเขาจะมีอย่างนั้นไง
อืม อืม
เขาก็จะเอา เอานั่นเอาหญ้านะมาพันกันเขาสะกดจิตผีเขากดสะกดจับผีตรงนั้นนะมันก็จะไม่มาอีกเลยต่อไปอ่ะ
ครับ อืม
มันมาผ่านตรงนั้นมันจะไม่มีเสียงแล้วเขามันกลัว
อืม
อืม เนี่ยกลัวตอนนั้นแหละกลัวที่สุดเลยคือมีเสียงมาผมจะคุมหัวทุกทีถ้าได้ยินเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ยินบ่อยนะบางทีก็หลับเพลิน ถ้าได้ยินเมื่อไหร่ก็ผ้านวมคุมหัวทันที
อืม <chuckles> แล้วมีแอบออกไปดูบ้างไหม
โอ้โห ไม่กล้าเลย
อืมแสดงว่า
กลัวที่สุดคือตอนเด็กเนี่ยไอเสียงอย่างเงี้ย
ตอนเด็กๆคุณยิ่งยงเป็นคนกลัวผีมากเอาเอาเรื่องอยู่
กลัว
แปลกไหม เราจะกลัวผีตอนเด็กๆแปลกไหม
เพราะว่ามันไม่เห็นตัวไงมันมีแต่เสียงเนี่ยคือมันเป็นเป็นการหลอกที่น่ากลัวที่สุด
ไม่แต่พอเริ่มโตเป็นหนุ่มความกลัวจะเริ่มลดลงเพราะว่าเหมือนเราตัวใหญ่ขึ้น เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วมันก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรามัวแต่กลัวผีมันไม่เข้าท่า ใช่ไหมอายเด็กๆใช่ไหม แต่บางคนก็กลัวผีขึ้นสมองจนโตจนแก่
พอตอนหลังๆเนี่ย พออายุมากๆเนี่ยผมสวดชินบัญชรที่ไหลทีไรเนี่ยผมก็จะฝันถึงคนที่ตายไปแล้วทุกที
อืม อื
แล้วผมก็จะต้องกรวดน้ำให้เขาตอนเช้า
ม
ถ้าเป็นคนเอ่อบางคนผมก็จะต้องพระเดินหนบิณฑบาตนะหน้าบ้านนะผมก็จะต้องไปใส่บาตรแล้วให้พระสวดเอ่อการกรวดน้ำให้คนนี้ด้วยนะผมก็จะเอ่ยชื่อ
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ก็จางลงจางลงผมทำอย่างนี้
ดีครับ
ผมเออเออ
และที่บอกว่า
บาง
โดนผีมากวนอยู่บ่อยๆนี่โดยมากคุณ ยิ่งยงจะโดนกวนยังไงครับ ตอนโตแล้วเนี่ย
ตอนโตนี่คือเราไม่ได้สนใจไงเมื่อก่อนน่ะ
อืม
เมื่อปีสี่สองห้าสี่สองสี่หนึ่งสี่สองเนี่ย
อือฮึ
เมื่อก่อนผมไปอยู่จังหวัดน่าน
ครับ
ผมย้ายไป ไปไปตามแฟนไปที่โน่น แล้วผมก็ไปนอนบ้านพักครู
อันนี้ก็คือไปเป็นครูนะ
ครับอยู่ทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้าง
อืมจังหวัดน่านนะ
ครับผมเปิดหน้าต่างนอนไม่ได้
เพราะอะไร
โดนผีอำทุกคืน
โอ้
แล้วก็มันก็จะมีนกแสกด้วยนะนกแสกมันร้องตรงมันมีต้นไม้อยู่ตรงไอ้ไอ้หน้าต่างอะ
อืมแล้วคิดในใจไหม
นกแสกมันร้องทีไรผมก็โดนทุกที
แล้วคิดไหมไอ้ไม่มันมาร้องนี่เราจะตายเร็วหรือเปล่าเนี่ยเคยคิดเข้าตัวบ้างไหม
มันก็นึกคือบางครั้งก็กลัวบางครั้งก็รำคาญรำคาญที่เรานอนไม่ไม่นอนไม่สนิทไง
อืม อือหือ
แต่นี้ผมก็พอรำคาญผมก็ปิดหน้าต่างนอนปกติผมจะเปิดหน้าต่างก็กางมุ้งนอนใช่ไหม
ครับ
แต่นี้มันรำคาญไงนอนพอนอนนอนไปโดนโดนอำอ่ะอึกอักอึกอักอึกอักลุกก็ลุกไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้โดน คืนเว้นคืน ผมก็เลยไปถามชาวบ้านที่มีอายุมากๆอ่ะมาก่อนอายุก็เจ็ดสิบขึ้นแล้วนะบอกกับลุง
อือหือ
ผมมานอนบ้านพักเนี่ย ผมทำไมโดนผีอำคืนเว้นคืนเลยแล้ว ลุงเขาบอกว่าไงแถวเนี้ย เขาฝังกันทั้งเป็นทั้งนั้นนะรอบหมู่บ้านพักเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นป่า มันเป็นป่าคอมมิวนิสต์
ฝังทั้งเป็นคือไม่ตายก็ฝังเลย
อ๋อ ไม่รู้ว่าทุบมันสลบก็
โอ
ฝังกันเล้ยเพราะว่ามันเป็น
คือว่าคอมคอมมิวนิสต์เข้ามา
ผมก็เลยบอกอ๋อ
และจับคนไทย ฝังทั้งเป็นถูกต้องไหม
คนไทยมั้งจับทหารหรือเปล่าไม่รู้จับคอมมิวนิสต์ฝังทั้งเป็นเนี่ย
อ๋อกลับกันนะกลับกันคนไทยจับคอมมิวนิสต์ฝังทั้งเป็นอันนี้ตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เคยได้ยินนะครับ
เออ
ผมเพิ่งได้ยินครูยิ่งยงเล่าเป็นคนแรกนะครับ ถ้าประวัติศาสตร์บิดเบือนใครจะจับก็ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยว
เขา
<laughs> ผมไม่ได้ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับผมผมเป็นเพียงแค่คนรับฟังนะครับ เราต่อแต่ผมไปเป็นพยานให้ได้ครับว่าเขาได้เล่าอย่างนี้นะครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจอพวกกลุ่มอนุรักษ์ประวัติศาสตร์มาเล่นมาเอาเรื่องยุ่งเลย <laughs> การนี้จะบอกบอกครูครูยิ่งยง เห็นไหมอย่างคนจะมาพูดเกี่ยวกับคำสอนพระพุทธเจ้าอ่ะจะมีหน่วยงาน ปกป้องพระพุทธศาสนาไปพูดมั่วๆเป็นเรื่องขึ้นมาคนเกิดดังขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องไม่จริงไม่ตรงตามพระไตรปิฎกโดนฟ้องได้นะ ยุ่งเลยนะ อย่าพูดมั่วนะใช่ไหมคนเรานะ
มันมัน บางทีเนี่ยผมฟังไอ้ไอ้นักสอนธรรมใหม่ๆนะบางทีผมเอียนไงเบื่อ
อืม
บางทีแอบอ้างพระพุทธเจ้าแอบอ้างพระไตรปิฎกแล้วก็เอามาขยายความถ้าฟังไม่ได้ก็มี
อืม
มันมันก็บางทีผมฟังฟังแล้วผมเลื่อนไปเลยผมไม่เอา บางทีมันเกินไปไง
อืม
บางครั้งบางอย่างบางครั้งเราก็ต้องรู้เองนะครับบาปบุญคุณโทษอ่ะเรา เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรผิดอะไรทำอะไรถูกใช่ไหม
อืม
ทีมันก็เกินเลยไป เพราะว่าบางครั้งก็มีผลประโยชน์แอบแฝงก็อย่างเงี้ยผมก็เลยก็อย่างนั้นนะ
อืม
ฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็ดูไปผ่าน
ครับ อ่ะ ต่อครับผมแล้วหลังจากที่ มีการฝังทั้งเป็นรอบๆห้องพักครูบ้านพักครู เจอผีอะไรบ้างครับผม
ๆแม่มันไม่เจอเลยนะ
ไม่เจอนะครับผมผิดหวังด้วยนะครับ นั้น
เจอแต่โดนอำนั่นแหละ
อ๋อถ้าไปอยู่ใกล้ๆหน้าต่างเปิดหน้าต่างใช่ไหม
บนหน้าต่างนอนไม่ได้แล้วก็จะมีนกมาร้องตรงไงนกแสกก็นกแสกหรือนกเค้าแมวที่มันร้องมัน
นี่
มันมาเกาะตรงกิ่งไม้ตรงหน้าต่างนะผมโดนทุกที
แล้วนกแสกนี่ไล่ไปไหมครับผมไล่มันไปไหมครับ
ไล่ไปมันก็มาปล่อยมันนะมันก็ย้ายที่เลยแต่มีอยู่วันหนึ่งนะตอนเย็นจนจะมืดอ่ะผมไปตลาดแล้วก็เดินห่างไปบ้านพักไปไปสัก เกือบมืดแล้วผลปรากฏนกแสกไอ้มาเกาะอยู่ตรงหัวบันไดผมนะตัวขาวตัวลายนะตัวอุ้มอย่างใหญ่เลยผมก็ไล่มันไป
อืม ลงเกาะหัวเลยนะ
เกาะหัวบันไดอะตรงไอ้ที่ปุ่มปุ่มบันไดนะบันไดบ้านพักกันมาเกาะอยู่นั่นเลยนะอ้าว
อ๋อนึกว่าเกาะหัวครูยิ่งยง แล้วมันมองมาสายตามันน่ากลัวไหม
อือหือมันก็น่ากลัวแต่เราไม่กลัวมันซะแล้วไง
เขาว่าเป็นนก เป็นนกยมทูตใช่ไหม
เขาว่าอย่างนั้นแต่ก็มีจริงนะ
ถ้ามา
มีจริง
บินบ้านเขาเรียกว่านะวนใช่ไหม บินวนบ้านใคร
เกาะหลังคาบ้านหรือใกล้บ้านใครคนแก่ที่เจ็บป่วยนั่นแหละไม่กี่วันก็จะไปแล้ว
อืม
นกแสกเนี่ย เพราะผมเจอกับอะไรรู้ป่ะเจอกับพ่อผมไง
อืม
พ่อผมป่วยก็แกก็ไม่ป่วยมากนะ
ครับ
ตอนเย็นๆน่ะมันมาร้องอยู่ไอ้ยอดมะพร้าวอะที่บ้านผมอ่ะ เสียงดังมากเลย
อืม
ตอนนั้นผมก็หันไปดูเอ้า นกแสกเนี่ย
อืม
ผมกำลังจะไปเอาไอ้กระบอกข้าวหลามที่บ้านพี่ห่างกันสักร้อยเมตรกำลังจะไปเอาอะกำลังจะเดินไปเอาอ้าวกลับมาไปซะแล้ว หลังจากนั้นไม่เกินเจ็ดวันพ่อผมก็เสีย
อืม คิดว่าเป็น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 ความบังเอิญหรือว่า
เนี่ย
เป็นนก ยมทูตครับ
มันเออลักษณะก็จะจะว่าใช่ก็ใช่ถ้าเราถือก็ว่าถ้าเราเข้าใจก็ใช่แต่คนอื่นเขาคงไม่เข้าใจหรอก
อืม
เพราะบาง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 ที่อ่ะ มันชอบมาเกาะโบสถ์ไง
อืม
มาเกาะตามโบสถ์อ่ะแต่นี่บ้านเขาอยู่ข้างโบสถ์กันเป็นแถวเลยอ่ะเขาก็ไม่เห็นมีใคร นั่นกันนะเนาะ มันเป็นอย่างนี้ บางทีนะ เกาะเป็น มันมาไข่มาทำรังในโบสถ์เป็นแถวก็บ้านเขาอยู่รอบโบสถ์รอบบ้านชาวบ้านรอบโบสถ์เขาก็ไม่เห็นเป็นอะไรกัน แต่ว่าถ้าบ้านอยู่ห่างๆไกลๆเนี่ยนานๆมีทีเนี่ยมันทำให้ หลังจากที่มันมาเกาะใกล้บ้านเนี่ยนะ
อืม
ไม่กี่วันก็มีคนเสียเหมือนกัน อืม
ก็เรื่องพวกนี้ไม่เชื่อ
ก็มี
ไม่เชื่อก็วางไว้อย่าเพิ่งด่วนสรุป เพราะผมก็เล่นดนตรีไทยตอนเด็กๆแล้วก็สังเกตอยู่ทุกครั้งที่
ครับ
ไปงานศพตามบ้านคน มักจะเจอนกแสก นะครับ บินมาวนเวียน มาเกาะกิ่งไม้ใกล้ๆแต่ที่ตอนเด็กๆตรงบ้านผมก็เคยมีนกแสกมา พอไปไม่มีใครตายก็มีแต่เขาจะมีเหมือนแก้เคล็ดหรืออะไรยังไงไม่รู้ว่ามีมีเทคนิควิธีนะ แล้วก็ได้ข่าวว่านะถ้า มันบินข้ามบ้านใครจะไม่ดีใช่ไหม ข้ามหลังคาบ้านใคร
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดไปวนครบสามรอบเมื่อไหร่เดี๋ยวมีคนตายเขาว่ากันอย่างนี้เท่าที่ผมจำได้นะ
อืม
จำผิดหรือจำถูกไม่รู้นะ
ก็มีมีส่วนมีส่วน มีส่วน
อืมก็บางคนก็เลยเล็งปืนไปเลยก่อนจะครบสามรอบก็สอยร่วงก่อน
<laughs>
<laughs> อันนี้เขาว่ามา แต่ไม่รู้มีใครทำบ้างเปล่า <laughs> ก่อนที่คนในบ้านจะตายจัดการนกให้ตายซะก่อนอ่าการทำร้ายสัตว์ไม่ดีนะครับผม เราควรเป็นมิตรเป็นเพื่อนกับ พวกพวกสัตว์ไว้นะครับ
มันก็มีหน้าที่ของมันนะนะ
ก็แถวบ้านผมก็มีไม่รู้ใครมาปล่อยมันมาเกาะหลังคาบ้านผม
นก
ผมมาบางปีหลายปีก่อน ไม่ใช่สามปีนี้ก่อนหน้าผมก็เสียวๆอยู่ สักพัก คนที่รู้จักเมียฝรั่งข้างบ้าน จับเฉยพอจับปุ๊บไม่นานมันตาย ผมก็นึกในใจไปยุ่งกับมันทำไม
อ๋อ
มันก็มีประโยชน์นะมันจับหนูจับอะไรเขาเรียกว่าเป็น วงจรของชีวิตสัตว์อะใช่ไหม สัตว์น้อยกินสัตว์ใหญ่รักษาสมดุลธรรมชาติ
ใช่ มันนกแสกเนี่ยมันจะเป็นไอ้สีลายๆแล้วก็มันมีผสมขาวๆผสมด้วยนะ
อืม แต่มีอยู่ตอนหนึ่งผมไปขายของในงานประจำปีองค์พระปฐมเจดีย์กลางเต็นท์เต็นท์ปิดทึบหมดด้านหลัง
ลายๆขาวๆแล้วตัวมันใหญ่กว่านกฮูกนะ
เอ๊คืนนั้นมันมีพายุเสียงเลยพับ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  พับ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 ผมก็นึกว่าผีหลอก ช่วงประมาณสักหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปมันเสียงเหมือนแบบ แล้วตอนนั้นมันเงียบผมนอนอยู่บน ชั้นบนองค์พระปฐมเจดีย์รอบที่นอกที่คนเดินเที่ยวกันน่ะ ไหว้พระล่วงเสร็จแล้วเดินรอบอะ เสียงมันดังน่ากลัว ผมก็เอาแล้วเว้ย ผีหลอกแล้วผีหลอก แล้วมันก็เคาะเป็นแบบเหมือนผีเลยท่ามกลางความมืดเสียงมันก้อง พายุก็มาแล้วมา ผมเอาแล้ว สักพักหนึ่งเฮ้ย ตรงเหนือใต้เต็นท์มันมีอะไร แบบ ตะคุ่มตะคุ่ม เอาเลยใจดีสู้ผี ผมก็เลยเดินเดินอ้อมไปหาไม้ อะไรไปเคลียร์ดู โอ้โหตกใจเลยตอนแรก มันเป็นนกแสกลูกนกแสก ตัวประมาณนี้
อ๋อทำรัง
ตัวประมาณนี้ นะตัวประมาณนี้น่ารักเลยแต่แรงมันเยอะนะแรงมันเยอะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย แล้วพอผมเห็นปุ๊บผมก็ค่อยๆไล่มันมันมันมามุดแล้วติดพลาสติก ที่พี่สาวปิดด้านหลังอยู่แล้วมันอยู่ใต้ไอ้นี่ไงใต้เต็นท์ไง พอพอผมก็เคลียร์เคลียร์ปุ๊บมันก็เลยลอดเข้ามาในร้านปรากฏพอลอดเข้ามาในร้านมันไม่ไป มันเกาะอยู่ตรง ไอ้เหล็กที่ของเต็นท์น่ะเต็นท์ใหญ่ๆอ่ะนึกออกนะชะลอยกยกกระบัดอ่ะเคยได้ยินใช่ไหมเจ้าเนี่ย มันก็เกาะอยู่ที่เหล็ก
ครับครับ
ผมก็นึกในใจเฮ้ย มันจะมาบอกอะไรผมเปล่าวะนี่ หรือผมจะตายในเร็ววันนี้ <laughs> ผมก็นึกในใจ <laughs> ผมก็เริ่มสวดมนต์ใหญ่เลยอธิษฐานบอกพระล่วงรจนฤทธิ์บอกองค์พระปฐมเจดีย์บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกท่านว่าเออยังยังไม่อยากจะตายเร็วนะยังอยากจะอยู่ใช้ชีวิตทำบุญ ดูโลกต่อไปแต่ แต่สุดท้ายผมก็ไม่ถ่วงไม่ถ่วงเวลาชีวิตถ้ามันต้องหมด ตอนนั้นผมก็ย้อนไปประมาณสัก ห้าปีได้มั้งห้าหรือหกปีหกปี ผมก็อธิษฐานต่อว่าแต่ถ้าเกิดถึงต้องเวลาต้องไป เออผมก็ไปนะท่านี่คือยกนกของยมทูตนะ สมมุติ ก็คือมันมีร้านเยอะเต็นท์เยอะแต่มันมันต้องมาโผล่ที่ร้านผมใช่ไหม แต่ผมก็อธิษฐานหักมุมเลยนะว่า ผมก็บริจาคเลือดมาหลายครั้ง ถ้ายังไม่ใช่ ชะตาที่จะต้องถึงตาย มีมีการ หรือไม่เกี่ยวมันเป็นธรรมชาติมันอย่างเงี้ย หรือถ้าเกี่ยวแต่ผมจะอยู่ได้ต่อ ขอจากความที่จะต้อง แบบสิ้นอายุไข เป็นเรื่องดีๆสลับกลับมาเลยนะประมาณนี้ผมอธิษฐานไปงี้ แล้วสุดท้ายผมก็ไม่อยากให้มันอยู่ในเต็นท์นานผมก็เอาอะไรไปเคลียร์เคลียร์อะไรมันก็บินไป ใครนะถ้าเจอกับตัวนะ ที่ที่บอกเอ้ยไม่คิดอะไรมากไม่คิดอะไรมากเจอกับตัวแล้วจะเข้าใจไม่คิดก็ต้องคิดจริงไหมครับคุณยิ่งยง
ใช่
มันต้องคิดบ้างแหละคนโบราณเขาว่าไว้
คือ ความเชื่อถือของคนการที่ว่าเราจะมีประสบการณ์เราจะรู้ แต่บางคนมีประสบการณ์แล้ว ไปเล่าให้คนอื่นฟังเขาเขาเขาไม่เข้าใจหรอก
บางคนบอกมันมาจับหนูมันเป็นธรรมชาติแต่ผมเล่นดนตรีไทยงานศพนะ
เขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้
แทบจะทุกบ้านเวลาไปเล่นตามบ้านอ่ะมันมาจริง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเล่าปิดท้ายสักหน่อยนะจบด้วยก็ผมขอตัวนะจะเล่าปิดท้าย
ๆได้เลยครับ อ่ะอันนี้เรื่องเรื่องเรื่องใหม่หรือเรื่องเก่าครับ
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
อ่าเรื่องใหม่ขอบันทึกใหม่ครับรอแป๊บหนึ่งเรื่องสุดท้าย